Rezshot พาไปดูชวนคุยหลังเกม หงส์ลุ้นเหนื่อย เชือดบอร์นมัธท้ายเกม สี่สอง ขึ้นจ่าฝูงก่อนไม่รอแล้วจ้า หลังจบพรีเมียร์ลีกนัดแรกลิเวอร์พูลทำตัวเองเหนื่อยทำแฟนบอลใจจะวาย เปิดรังดับบอร์นมัธประเดิมฤดูกาลใหม่ วันนี้เรามาเก็บตกประเด็นหลังเกมนี้กัน เริ่มด้วยพิธีไว้อาลัยแปลอักษร แสดงการรำลึกถึงดิโอโกโชตาว่าเขายังคงเป็นหนึ่งในทีมของเรา และจะเป็นแบบนั้นตลอดไป ขนาดสล็อตยังให้สัมภาษณ์เลยว่าช่วงทีมวิกฤตโดนตีเสมอ มีแวบหนึ่งเขาหันไปที่ซุ้มมานั่งสำรอง แต่ตรงนั้นเขาไม่สามารถเรียกให้โชต้ามาลงสนามได้อีกแล้ว จริงๆเป็นเกมที่เราครองทุกอย่างไว้ได้เกือบหมด แถมได้ประตูออกนำไปก่อนด้วย จากเอกิติเก้และกักโป แต่ปัญหาคือกลางวันนี้เสียบอลค่อนข้างง่าย และจุดที่อันตรายที่สุด คือไปเสียพื้นที่สุดท้าย พอเล่นไม่ละเอียดทำให้ไปเปิดโอกาสให้บอลหมัดสวนมาที บวกกับความคมของเซเมนโย เลยต้องมาเหนื่อยท้ายเกมแบบนี้ ก่อนที่สถานการณ์จะสร้างวีรบุรุษ เมื่อนักเตะที่เราคิดว่าหมดแล้ว ร่างกายไปต่อไม่ไหวแล้ว อย่างคีเอซ่า จะลงมาเป็นทีเด็ด บอกความคมผมยังโนหนึ่ง ยืนถูกที่ถูกเวลา วอลเล่ปลดล็อกความกดดันให้ทีม และซื้อใจทีมงานทำให้หากจะสู้ต่อก็พร้อมให้โอกาส ในเมื่อลงมาแล้วสร้างความแตกต่างได้แบบนี้แล้วสุดท้ายเมื่อทีมยืนต้องเร่ง เราก็มาได้ประตูฝังจากลูกยิงเลียดใบมีดโกน คมกรีบของซาร่า ผลงานรายบุคคลก็มีอะไรพูดเยอะ อย่างโซบอสไลที่มีเวียดขวางทางในตำแหน่งเบอร์สิบ ปีนี้ก็ต้อง drop ตัวเองลงมายืนเป็นคู่มิดฟิลด์ซึ่งตำแหน่งจะทับกับการเฟนแบกที่เป็นตัวเปลี่ยนจากรับเป็นรุกทั้งคู่ คนหนึ่งได้เรื่องพลังงาน คนหนึ่งได้เรื่องการพลิ้วไหวไปกับบอลดี คงได้พักสลับกันเล่นบ้างแหละแล้วแต่เกมว่านัดไหนต้องการใช้ประโยชน์จากใคร เพราะปีที่แล้วใช้งานกราฟหนักมากจริงๆ เอกิติเก้ผมเห็นเงาของบ๊อบบี้ฟิมิโนในตัวเขา เป็นคนเล่นง่ายๆไม่ห่วงบอล ได้ปุ๊บพักแล้วมองซ้ายปิดจ่ายขวา ขวาปิดท้ายออกซ้าย แล้วตัวเองก็ไปหาพื้นที่ เป็นสมดุลที่ลงตัวกับกักโปที่เลี้ยงจี้ ซาร่าเนกประสงค์ลากได้วางลึกดี ส่วนเอกิติเก้เป็นตัวเชื่อมและจบในกรอบคิดว่าทีมทีมนี้จะไปได้ดี คนอื่นๆก็ยังไม่ได้เห็นอะไรมากมาย อาจจะต้องให้เวลาปรับตัวสักพัก เดี๋ยวเกมถัดๆไปคงมีอะไรให้พูดถึง เออ นัดหน้านอนดึกเหมือนเดิม กับคืน Monday Night เราจะออกไปเยือนนิวคาสเซิล ซึ่งถ้าวันนั้นอีซักเปลี่ยนมาสวมเสื้อสีแดงแล้วก็เกมในสนามเดือดแน่นอน และนี่คือคลิปหลังเกมบอร์นมัธ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพิ่มใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ